กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมสมศักดิ์โชติรัตนศิริ สวหมายเลข201ครับขออนุญาต อภิปรายเกี่ยวกับร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564นะครับ ในส่วนของ รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ได้มีผลสรุปที่ ค่อนข้างที่ ชัดเจนในเรื่องของการทำงบประมาณให้สอดคล้องกับแผนแม่บทกับแผนปฏิรูปประเทศ นะครับ ทั้งนี้ตาม มาตรา 142 แห่ง รัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 และพระบัญญัติวินัยการเงินการคลังภาครัฐ พ.ศ. 2560 มาตรา 19 ที่กำหนดให้การเสนอร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต้องแสดงที่มาและประมาณการ รายได้ ผลสัมฤทธิ์ หรือผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการจ่ายเงิน และความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาต่างๆด้วย อันนี้ข้อเสนอแนะแรกก็คงอาจจะต้อง ฝากท่านประธาน ไปถึงรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสำนักงบประมาณ ก็ คงอาจจะต้องมีการพัฒนา รูปแบบของระบบงบประมาณมุ่งเน้นผลงานเชิงยุทธศาสตร์เป็นระบบงบประมาณที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ตามยุทธศาสตร์ การนี้ก็คงอาจจะต้อง ดูจาก ภาพฉาย PowerPoint นะครับ ในการแปลงแผนแม่บทในระดับชาติ นะครับ เพื่อทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี คงจะต้อง ที่มาของยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีก็จะมีอยู่ทั้งหมด4แหล่งที่มา อันได้แก่ แหล่งแรกก็คือยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บท รวมทั้ง แหล่งที่2ก็คือแผนปฏิรูปประเทศ ประเด็นปฏิรูปประเทศ แหล่งที่3ก็เรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่12รวมทั้งแหล่งที่4ได้แก่นโยบายและแผน ระดับชาติด้านความมั่นคง อันนี้เป็นที่มาที่จะทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหาในทางปฏิบัติที่จะทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพราะว่า ขณะนี้เนี่ยจุดเน้นที่สำคัญคือการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บท แล้วก็แผนการปฏิรูปประเทศ แต่ทั้งสองแผนนี้ มีเป้าหมายตัวชี้วัด ของแผนงานย่อยและแผนแม่บทและประเด็นย่อยของการปฏิรูปประเทศ ในลักษณะของเป้าหมายชี้วัด ราย5ปี ไม่ได้มีการกำหนดเป็นเป้าหมายตัวชี้วัดเป็นรายปีเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง กำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด ให้เป็นรายปีและนำมากำหนดเป็น ทิศทางหรือเป้าหมายตัวชี้วัดของยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ โดยอาจจะพิจารณา ในประเด็นของเป้าหมายตัวชี้วัดที่เป็นเรื่องของบิ๊กล็อกของแผนปฏิรูปประเทศ หรือ แผนแม่บทหรือแผนงานย่อย ที่มีความเร่งด่วนก่อน นะครับ เพราะว่า ในแผนแม่บทและแผนงานย่อยแผนแม่บทมีทั้งหมด23แผนแผนงานย่อยก็มีทั้งหมด85แผนก็มีค่อนข้างที่จะมากเพราะฉะนั้น การที่จะทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายปีก็คงจะต้องนำในส่วนที่มีความเร่งด่วนก่อนมาดำเนินการ ในประการต่อไปคงจะต้อง นอกจากทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณที่ ถอดมาจากเป้าหมายตัวชี้วัดรายปีของแผนแม่บทแผนงานย่อย แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศแล้ว คงจะต้องมีการปรับโครงสร้าง แผนงานงบประมาณ ให้รองรับกับ แผนงานย่อยของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและซึ่งมีอยู่ทั้งหมด85แผนงานย่อย และก็มีประเด็นปฏิรูป มีมากถึง361ประเด็นย่อยของแผนปฏิรูป เพราะฉะนั้น คงอาจจะเลือกทั้งหมด ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็คงอาจจะต้องเลือกในสิ่งที่มีความเร่งด่วนก่อนซึ่งขณะนี้ รัฐบาลได้ดำเนินการ จัดทำเป็นบิ๊กล็อกของประเด็นปฏิรูปประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้หน่วยรับงบประมาณสามารถที่จะนำไปกำหนดเป็นเป้าหมายตัวชี้วัดในการให้บริการของกระทรวงและกรม เพื่อนำไปสู่การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้ตรงกับเป้าหมายตอบสนอง ให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศรวมทั้งแผนพัฒนาต่างๆซึ่งเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 142 ประการต่อไป เมื่อกระทรวงทบวงกรมและหน่วยรับงบประมาณได้นำเป้าหมายตัวชี้วัดของแผนงานงบประมาณมากำหนดเป็นเป้าหมายตัวชี้วัด ในการให้บริการของกระทรวงและหน่วยรับงบประมาณที่สอดคล้อง และเชื่อมโยงไปถึงเป้าหมายตัวชี้วัดของแผนงานย่อย ของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแล้ว ก็ควรจะมีการติดตามประเมินผลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีเป้าหมายตัวชี้วัดของแผนงานงบประมาณในลักษณะบูรณาการ ที่มีเป้าหมายตัวชี้วัด ย่อยในลักษณะ Joint KPI ร่วมกันหลายหน่วยงาน เป็นหน้าที่ของหน่วยงานเจ้าภาพของแผนบูรณาการที่จะต้องทำความชัดเจนว่าหน่วยรับงบประมาณใด รับผิดชอบเป้าหมายตัวชี้วัดย่อยหรือ Joint KPI ย่อยในตัวใดบ้าง เพื่อที่จะ เป็นการติดตามเร่งรัด การดำเนินการให้มีประสิทธิภาพต่อไป ในประการเรื่องของการกระบวนการจัดทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี มีระยะเวลาค่อนข้างที่จะสั้น มีช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนในไตรมาสแรกก็คือพูดง่ายๆว่า ยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณจะต้องเสร็จ ในสิ้นเดือนพฤศจิกาและนำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในต้นเดือนธันวาคมในปี 2563 ซึ่ง สิ่งเหล่านี้อาจจะมีปัญหาในทางปฏิบัติเพราะว่า ประเด็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศ แล้วก็แผนงานย่อย ที่จะถอดเป้าหมายตัวชี้วัดเพื่อมาสู่การจัดสรรเป็นยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยอาจจะดำเนินการไม่ทัน เพราะฉะนั้น ข้อเสนอนี้ก็ควรจะเร่งรัดให้มีการดำเนินการ ให้แผนปฏิรูปประเทศ แล้วก็แผนแม่บทย่อยเนี่ยเร่ง จัดทำแผนดำเนินการ ให้นำไปสู่การจัดทำยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ให้ทันภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ประการต่อไปในเรื่องยุทธศาสตร์จัดสรร เมื่อเพิ่มระยะเวลา เห็นสมควรให้เพิ่มระยะเวลาการจัดทำยุทธศาสตร์จัดสรร ในลักษณะที่ นอกจากมียุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2565 แล้ว ต้องมีกรอบวงเงินเบื้องต้น ในลักษณะของ P-ceiling P-ceiling ในที่ว่านี้ไม่ใช่ P-ceiling ของกระทรวงทบวงกรม แต่เป็น P-ceiling ของ ยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณในแต่ละด้าน ที่สำนักงบประมาณได้ถอดมาจากเป้าหมายตัวชี้วัดย่อยของแผนแม่บท แล้วก็ประเด็นปฏิรูปประเทศรายปี ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับ Joint KPI ของแต่ละแผนงานย่อย ของแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติต่อไป สิ่งเหล่านี้เนี่ย อาจจะ ต้องใช้ระยะเวลาถอด กรอบวงเงินออกมาเพื่อกระจายไปสู่กรอบวงเงิน ซีลิ่งกรอบวงเงินของงบประมาณปี 65 ของกระทรวงทบวงกรมต่อไป สิ่งเหล่านี้ถ้าถอดออกมาตั้งแต่ข้างบนไปลงไปสู่ข้างล่าง ก็จะทำให้เป็นการส่งสัญญาณให้หน่วยรับงบประมาณจัดทำแผนงบประมาณโครงการที่ตรงกับเป้าหมายตัวชี้วัดของแผนงานย่อยและประเด็นปฏิรูปประเทศต่อไปในอนาคต ในส่วนของ การปรับปรุงแผนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ เมื่อสักครู่ผมพูดรวมไป อยู่ในหัวข้อแรกแล้วผมขออนุญาตไปหัวข้อที่3เลย นะครับ หัวข้อที่3เนี่ยผมคงจะ ไปพูดถึงเรื่องของการจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีนี้ แม้ว่ากรอบวงเงินมีจำนวนค่อนข้างที่จะน้อยรายได้ของประเทศที่แบ่งให้ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีจำนวนลดลง ก็จริงแต่ก็สัดส่วนของ การได้รับการจัดสรรงบประมาณ กับ ปี 64 ซึ่งเดิมกำหนดไว้ถึง 29.50% ของงบประมาณทั้งสิ้น ของรายได้ในปี 64 สุดท้ายหลังจากได้รับการแปรยติเพิ่มแล้วสัดส่วนของ การจัดสรรเงินอุดหนุนให้กับท้องถิ่นและรายได้ เพิ่มเป็น 29.72% ของรายได้ของปี 64 ทั้งนี้ทั้งนั้นตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2561 มาตรา 4 กำหนดนิยามให้องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยรับงบประมาณได้โดยตรง แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยหน่วยรับ งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง 292 แห่ง จึงมีข้อเสนอแนะว่า เนื่องจาก ทั้ง 292 แห่งเนี่ยไม่ได้มีการเสนอขอตั้งงบประมาณ รายจ่ายประจำปีได้โดยตรง จึงเห็นสมควรประการแรกควรจะเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการและวิธีการจัดทำและบริหารงบประมาณ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 292 แห่ง เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีและบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป ประการที่2เพื่อ ไม่ให้เกิดปัญหาในทางปฏิบัติเพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยรับงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มักจะมีปัญหาในเรื่องของการ ได้รับงบประมาณล่าช้า ก็เห็นสมควรให้แก้ปัญหาโดยวิธีการ ไปขอทำความตกลงในฐานะเป็นหน่วยรับงบประมาณกับกระทรวงการคลังเพื่อเตรียมกรอบวงเงินทดลองราชการเพื่อรองรับกรณีที่อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการ เบิกจ่าย หรือ กระทบกับการบริการสาธารณะของประชาชน ในประเด็นนี้สามารถดำเนินการได้ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังพ.ศ. 2561 มาตรา 41 โดยเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็เห็นสมควรที่จะไปดำเนินการตกลงกับกระทรวงคลังต่อไป ประการสุดท้ายครับ ในเรื่องของการพิจารณา ที่ครอบคลุมทุกแหล่งเงิน ซึ่งเป็นไปตามในพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2561 มาตรา 10 วงเล็บ 6 กำหนดให้การเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปี หน่วยรับงบประมาณจะต้องแสดงรายงานเกี่ยวกับสถานะเงินนอกงบประมาณและแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณโดยรวม ซึ่ง ตาม กฎหมายฉบับใหม่เนี่ยในงบประมาณปี 63 64 ก็มีการรายงานสถานะเงินนอกงบประมาณ อยู่ในร่างพระราชบัญญัติแล้ว แต่ข้อเสนอแนะที่ผมอยากเสนอต่อท่านประธานไปถึงรัฐบาล โดยเฉพาะทางสำนักงบประมาณก็ เห็นว่าควรจะมีการจัดทำงบประมาณโดยพิจารณาจากแหล่งเงินนอกงบประมาณ ในลักษณะการตั้งงบประมาณ ลักษณะ matching fund เป็นแผนงานโครงการที่หน่วยรับงบประมาณ นำเงินงบประมาณมาสมทบตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี อยู่ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ต่อไปนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตว่าถ้าสามารถดำเนินการได้ตามนี้ก็จะทำให้มีแผนงานโครงการให้กับหน่วยรับงบประมาณใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับ ครับ ต้องขอบพระคุณครับ